เรื่องนี้ก็ต้องติดตามครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้แถลงอาการของเด็กหญิง2คนจากเหตุรถบัสไฟไหม้โดยเด็กหญิง7ขวบไตทำงานผิดปกติเล็กน้อยส่วนเด็กนักเรียนหญิงอายุ9ขวบผ่าตัดตาทั้งสองข้างแล้วปลอดภัยดีครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแถลงการเรื่องอาการบาดเจ็บของเด็กนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุรถบัสไฟไหม้รายที่1เป็นเด็กหญิงอายุ7ปีสัญญาณชีพปกติมีรอยไฟไหม้บริเวณใบหน้าเส้นผมและในช่องปากก็มีรอยไหม้มากพอสมควร ทีมแพทย์ปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเพื่อเริ่มดำเนินการฟื้นฟูการทำงานของมือทั้งสองข้าง ส่วนแผลเปลือกตาและเยื่อตายังคงบวมแผนการรักษาได้เพิ่มยาผสมหยอดตาเพื่อช่วยกระตุ้นผิวเยื่อตาให้สมานดีขึ้น ส่วนรายที่2เป็นเด็กหญิงอายุ9ขวบสัญญาณชีพปกติส่วนแผลเปลือกตาและเยื่อตาลดบวมเล็กน้อย เยื่อหุ้มรกยังคงอยู่ที่ผิวกระจกตาในตำแหน่งที่เหมาะสม แผนการรักษามีการเพิ่มยาผสมหยอดยา เป็นการหยอดตานะครับเพื่อช่วยกระตุ้นผิวเยื่อตาให้สมานดีขึ้นพร้อมทั้งทำการผ่าตัดบริเวณดวงตาใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงหลังผ่าตัดปลอดภัยดีครับ ขณะที่แขนทั้งสองข้างบวมจึงทำการผ่าตัดเพื่อลดความดันบริเวณแขนทั้งสองข้างด้วย